สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาเจอกัน อี พี ที่สองนะคะ หลังจากที่เราถักนะคะ ตัวชายเสื้อนะคะ ตัวเสื้อนะคะ ได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาขึ้นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งของเรานะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ คนถักนะคะ ถักโซ่ทั้งหมดนะคะ จะวัดความยาวให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนี้ก็เอาเผื่อนะคะ เผื่อมันเหลือแล้วก็ แล้วก็ถอดโซ่ออกได้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ เราจะจับไว้แบบนี้นะคะ เราจะเว้นไว้หนึ่งห่วงนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เราจะเว้นหนึ่งหลักนะคะ เราจะพันหัวเข็มแล้วก็ลงหลักที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สองนะคะ เราจะเว้นสองห่วงนะคะ เราจะเว้นสองห่วงแล้วก็เว้นหนึ่ง สองนะคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็จะมาลงหลักที่สามนะคะ เราจะเว้นสองห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ก็ลงหลักที่สามนะคะ ลงหลักที่สี่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่สองนะคะ เว้นสองหลักนะคะ ลงหลักที่สามนะคะ F นะคะ สองหลักลงหลักที่สาม หลักที่สี่นะคะ ก็จะถักยากหน่อยนะคะ แถวแรกนะคะ เว้นสองโซ่สองนะคะ เว้นสองหลักนะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่องนะคะ เราจะทำทั้งหมดสี่ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักแบบนี้ไปให้ครบทั้งหมดสี่ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขึ้นช่วงลายช่องที่ห้านะคะ ค่ะ พอเราถักนะคะ ช่วงลายช่วงนี้มาได้ครบทั้งสี่ช่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พอเราขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ ทำ F นะคะ ลงในหลักที่สอง เราจะเว้นหนึ่งห่วงนะคะ จะลงห่วงที่สองนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่หนึ่งนะคะ F อีกหนึ่งหลักลงตรงช่องเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ F อีกหนึ่งหลักนะคะ ลงตรงที่เดิมแบบนี้นะคะ จะเป็นทั้งหมด สาม F ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ พอเราได้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเว้นหนึ่งห่วง เราจะทำ F นะคะ ลงห่วงที่สองนะคะ แล้วก็ห่วงถัดไปนะคะ อีกหนึ่งหลักนะคะ แบบนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เราจะเว้นหนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเว้นสี่หลักลงหลักที่ห้านะคะ เราจะทำ F ลงหลักที่ห้านะคะ เราจะเว้นสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ F ลงหลักที่ห้านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ขั้นด้วยโซ่สามนะคะ พันหัวเข็ม F ลงนะคะ ตรง ตรงหลักเดิมนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามนะคะ พอเราได้โซ่สามเราจะเว้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เว้นสี่หลักเราจะทำ F ลงหลักที่ห้า แล้วก็หลักที่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อีก หลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พอเราได้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเว้นหนึ่งห่วงนะคะ เราจะ F ลงห่วงที่สองนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ลงห่วงที่สอง ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ F ลงตรงช่องเดิมนะคะ เว้น โซ่หนึ่งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F นะคะ อีกหนึ่งหลัก แบบนี้นะคะ แล้วก็ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะเว้นหนึ่งห่วงนะคะ เราจะทำ F ลงตรงหลักตรงห่วงถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะ เว้นสี่ห่วงลงห่วงที่ห้านะคะ ทำ F นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทำ F นะคะ พันหัวเข็ม F ลงห่วงที่ห้านะคะ พันด้วยโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ F ลงตรงช่องเดิมนะคะ อีกหนึ่งหลัก พันด้วยโซ่สาม นะคะ พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มเว้นสามห่วงนะคะหนึ่งสองสาม เว้นสี่ห่วงนะคะโทษทีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ F ลงหลักที่ห้านะคะ แล้วก็หลักที่หก แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำเหมือน ตัวนี้นะคะ เหมือนลายตัวนี้นะคะ คือลายตัวนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งพันหัวเข็มนะคะ เว้นหนึ่งห่วงนะคะลงห่วงที่สองนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็อีกหนึ่ง F ลงตรงที่เดิมขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง F โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มนะคะ เว้นหนึ่งห่วงนะคะ F ตรงหลักถัดไป อีกสองหลักแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบทั้งหมดนะคะ ห้าช่วงลายนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือ จะได้ตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอน ขึ้นช่วงลายด้านข้างตรงนี้นะคะ ค่ะพอเราทำครบ ตัวฐานสับปะรดนะคะครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะแล้วก็จะมาขึ้นลายนี้เหมือนเดิมนะคะ F นะคะสองหลักแล้วก็เว้นหนึ่งหลักนะคะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง F ลงตรงหลักเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะขึ้นโซ่สองนะคะแล้วก็ เว้นสองหลักนะคะ หนึ่งหนึ่งสองนะคะแล้วก็จะ F ลงหลักที่สาม หลักที่สี่แบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่สองนะคะ เว้นหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองลงหลักที่สาม หลักที่สี่นะคะให้ได้ทั้งหมดสี่ช่องนะคะ หนึ่งสอง ขั้นด้วยโซ่สองเว้นสองหลักลงหลักที่สามหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราก็ได้ครบทั้งหมดสี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ทำครบทั้งหมดทั้งสี่ช่องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองของเรานะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ เราสามารถจัดการเอาออกได้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็ทำ F นะคะ ตรงหลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ F ลงบนหลักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ตามลายไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนขึ้นลายนี้นะคะ ลายตัวฐานสับปะรดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงตัวลายตัวนี้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พอเราได้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ F ลงบนหลักนี้นะคะ หลักทีแบบนี้นะคะ สามหลักนะคะ เพราะมันมีสามหลักอยู่แล้วนะคะ เราจะรวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ F นะคะ ในหลักถัดไปนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะขึ้นโซ่สองนะคะ พอเราได้โซ่สองเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำ F เจ็ดหลักลงในช่องตรงฐานสับปะรดตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ พอเราได้เจ็ดหลักเสร็จแล้วก็ โซ่สองนะคะ แล้วก็ F ลงตรง หลักถัดไปนะคะ ถักตามแบบไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้เราก็จะถักเหมือนกับจุดนี้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ทำ F ลงบนหลักนะคะ บนหลักนี้นะคะ ที่เราขึ้นตรงแถวแรกนะคะ F แบบนี้นะคะ เราจะรวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ รวบทีเดียวพร้อมกันขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ ทำ F นะคะ ตรงหลักถัดไปนะคะ ต่อไปก็โซ่สองนะคะ พอเราได้โซ่สองเสร็จแล้วเราก็ กลับมาทำ ตรงฐานสับปะรดนะคะ F ลงในช่องฐานสับปะรดนะคะ ให้ครบทั้งหมดนะคะ เจ็ด หลักนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดหลักเสร็จแล้วก็ โซ่สองนะคะ แล้วก็ F ตรงหลักถัดไปให้ครบทั้งสองหลักนะคะ ก็จะถักแบบนี้สลับไปเลยนะคะสำหรับแถวที่สองของลายลูกสับปะรดลูกเล็กนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักไปจนถึง จุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอน จบแถวที่สองนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่สามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ